เป็นไข่ไข่ปลาไข่ปูจ้ะ
ไข่นะครับ ไข่
เดี๋ยวมันจะใส่กล่อง
อ่าไข่ปลาไข่ปู
<laughs> ทุน
สองร้อยห้าสิบคุณเอกราคา
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
นี้
นี่
นี่ทุกคน
นะครับ อืม
ร้อยหนึ่ง
นี่ค่ะ
แต่คือไข่ปลาร้อยหนึ่งนี่คือแบบ
อืม เมื่อกี้ครับ
เอ๊ะเห็นมายืนแวบๆอยู่
ครับ
ไม่มาเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานติดธุระ ก็เลยจะได้เก็บเสื้อผ้าแต่เมื่อวานแล้ว
ฝนตกพอดีเลย
ครับ ครับ สวัสดีครับ ปักหลัก Channel นะครับ ปักหลัก Channel คลิปนี้นี่นะ มาอยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ นี่คลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงเปียโนดังหน่อยนะครับนี่
บอกให้เบาเสียงได้นะ
ครับ ได้ครับ
สาวเบาเสียงหน่อยได้ไหมแป๊บหนึ่ง บอกให้หน่อยดิ อีเบนซ์เหรอบอกเบนซ์บอกพี่หนึ่งฝากบอกให้หน่อย
อันนี้เมนู
สามไข่ค่ะ
สามไข่นะครับ
เป็นไข่ไข่ปลาไข่ปูจ้ะ
ไข่
เดี๋ยวมันจะใส่กล่อง
อ่าไข่ปลาไข่ปู
<laughs> มามาเหมือนรู้สึกติดขัดนะ
<laughs> นี่นะโหอันนี้แบบ ไข่ปลาเม็ดเบ้อเริ่มเนี่ยนี่ให้ดูใกล้ๆหนึบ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 นี่นะครับ
หนึบหนึบมันจะหนึบหนึบ ต้องกินหลายๆคนนะสองคนสามคนนะคนเดียวกินไม่หมดอะสามไข่
นี่ อืม นี่เมนูนี้แบบ
จ้าด้านซ้ายมือเลยค่ะด้านซ้ายมือแม่ค้าเลยนะคะ
นี่โอ้โหนี่เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
ใส่จุกนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ จุกๆแน่นกล่อง
อ่าทูโทนใช่
นี่อันนี้เป็นวัตถุดิบเจ๊หนึ่งนะกุ้งตัวเบลเริ่มนะครับนี่ให้ดู
ขอบคุณมากนะคะ
อือหือ
อย่าโกงเขานะอย่าลืมนะ
นี่ครับอันนี้ก็ติดต่อเข้ามาตาม ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับนี่
<laughs>
ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ
สวัสดีค่ะลูก ไม่เอาแฟนเรามาด้วย เอามาทำไมลูกสาวอ่ะ ดีครับ อันนี้สองกุ้งทูโทนจ้ะกุ้งสดทูโทนข้าวโพด
กุ้ง กุ้งทูโทนนะครับนี่ เมนูกุ้งทูโทน
นี่เลย
เป็นกุ้งกุ้งสดกุ้งสุก
กุ้งสดกุ้งสุกกับกุ้งทูโทน
นะครับ ทูโทนทูโทน
เผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าถึงคิวได้ทำรอได้เลย ก็จดก่อนสิ ก็เป็นสะใภ้คนโตได้นี่ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เผ็ดกลางเหมือนกันนะคะ
เผื่อลูกจะชอบของแปลก
<laughs> โดนแซวนะโดนแซวเงาะที่หู
เอกลักษณ์ประจำตัวไม่ใส่ไม่ได้
นี่ถ้า ถ้ามาไม่เจอเงาะนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เราเห็นตัวผึ้ง
นี่ตัวผึ้งตัวผึ้งนะครับ
เราก็ว่าเรากองแล้วมันเล็ดลอดมาได้ยังไง
นี่
นี่ไง
กุ้งกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะแบบ จุกๆเลย นี่ทูโทนทูโทน
นี่ค่ะ ทูโทนฉ่ำๆค่ะ
ฉ่ำๆนะครับ
กุ้งสดเราจะตัดแต่ทูโทนเราไม่ตัดนะสดอ่ะ
แต่ไอ้ที่คีบแกนี่มันเล็ก
<laughs>
สดเราตัดให้สุกไม่ตัดกุ้งเด้งๆเลยค่ะใช่
อ๋อสุกสุกไม่ตัดนะครับ นี่ทูโทนกุ้งเด้ง
ลูกค้าได้ ใช่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเมนูนี้นะ
ปลาร้าบอกด้วยนะคะ
เผ็ดเผ็ดได้ไหมเผ็ดได้นะ ชื่ออะไรคะ โบ โบซ้ำนะแก
โบหนึ่งโบสองเด็ก อันนี้มากระเจมเหรอคะ
<laughs>
จ้าอันนี้ ถอนให้น้องถอนไม่ต้องร้อยสามสิบรับตังค์ให้หน่อย หอยแครงหมูยอไข่ปู ของของน้องของน้องตัวใหญ่ๆอ่ะอันไหนอ่ะ
โคตรม่วง
ทุก ทุกของน้องตัวใหญ่อันไหน หอยแครงหมูยอไข่ปูไหลบัวข้าวโพด
มีไข่ปูแล้วก็หมึกไข่แล้วก็
นี่โอ้ทอร์นาโดมาอีกแล้วตอร์ปิโดตอร์ปิโดพูดผิด <laughs> นี่
อ่า ตอร์ปิโด พูดว่าอะไรนะ
นี่ตอร์ปิโด
น้องคะชื่ออะไรคะ
ตอร์ปิโด
โอปอนะคะ
<laughs> นี่พูดผิดอีกแล้วเป็นทอร์นาโด <laughs> เป็น
หมูยอหอยแครง
ตอร์ปิโดนะ นี่
หมูมีนะคะ
หอยแครงนะครับ หอยแครงตอร์ปิโด
ยังมีไข่ปูด้วยนะคะตัวนี้ใช่
<laughs> มีไข่ปูด้วยนะครับ
เผ็ดกลางๆ
เผ็ดกลางนะครับ
สับไข่สองร้อยห้าสิบไหม
อะไรอะไร
สับไข่สองร้อยห้าสิบไหมสับไข่โพดม่วง
สองร้อยห้าสิบค่ะ ไม่มีส่วนลด ราคาเท่าลูกค้าปกติ
อื้อหือข้าวโพดน้ำแตก
แหม ใช้บีทยี่ห้ออะไรอาบน้ำนะ เจ๊ใช้บีทยี่ห้ออะไรอาบน้ำนะ แฟบแฟบเอ็กเซลแบบนี้โอ้โหถึงว่าสิกลิ่นหอมหอม
เปล่านี่ อืมเมนูนี้
เราชอบแกล้งเขา
<laughs> อ๋อมี
เมื่อวานไอ้
มีไหลบัวด้วย
ไอ้ตัวลูกสาวเขาแล้วแหละไปซื้อเราก็แกล้งไงบอกซื้อแฟบไปให้แม่อาบน้ำเหรอตายแล้วแม่ปั่นแฟบเหรอลูก หัวเราะทั้งวัน หัวเราะจนบวมแล้วตัว <laughs> ไม่ลดเลย อันนี้เป็น หมูยอตอร์ปิโดเหรอ <laughs> ใส่ยา
ตอร์ปิโดตอร์ปิโดหมูยอนะ
ตอร์ปิโด
ยำตอร์ปิโดหอยแครง
ไหลบัวข้าวโพด
แอบเปลี่ยนชื่อนะ ไม่คือคือตัวหมูยอของเจ๊หนึ่งแบบรุ่นใหญ่จริงนะ
รุ่นใหญ่
size big size big โดนไปนี่มีร้อง
<laughs> บังคับให้กินทั้งดุ้น
บังคับไปกินทั้งดุ้น
อันนี้แครอท
นี่แครอท
แล้วก็ไข่ปูค่ะ
ไข่ปูด้วยนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ถ้าภาพ ผิดเพี้ยนยังไงต้องขออภัยกล้องตัวใหม่นะครับยังยัง ยังยังเล่นไม่เป็น
อ๋อ
มาถึงปุ๊บเปิดกล้องเลยนะ
อันนี้ของจ๋ายังไม่มาเก็บไว้ก่อน สองร้อยของจ๋า ชิ้นต่อไป นี่สุก
นี่ครับเมนูต่อมาไข่ปูกุ้งสุก
ไข่ปูกุ้งสุกหวานไม่เผ็ดโคตรม่วง
นะครับ นี่ไม่เผ็ดโพดม่วง
แล้วปอกม่วงของ
เดี๋ยวให้ดูไข่เจ๊หนึ่งแอบดูไข่เจ๊หนึ่งก่อนนี่นะไข่แดงมาก
ขายขายกัน สลับกัน
อันนี้แผ่นสองนะเองเพิ่งเอาไปนะ
ช่วยไม่ได้ไปขายข้าวเหนียวหมูบอกนะ
ผัดกันสลับกัน
นี่อันนี้เป็น
ขายเหนียวหมู
ผลไม้นะครับผลไม้เจ๊หนึ่ง มี มีนี้ด้วยมี
จุก นะเฮียจ๋า
อ่ากระท้อนกระท้อน
พาเจนมาด้วยไหมคะ <laughs> เจนนุ่นโบ
นี่
จะบอกว่าหลงหลงมาแล้วก็คงออกยากแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อมาสองสาวนี่ มากับโบกับนุ่นใช่ไหมเหลือเจนอย่างเดียว
เอาเจนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เจนอยู่นี่ อันนี้เป็นกุ้งสุกค่ะ
กุ้งสุก กุ้งสุกอะไรนะอันนี้ผมลืมละ
อ่าไข่ปูค่ะโพดม่วง
กุ้งสุกไข่ปูพดม่วงนะครับ
หวานนำไม่เผ็ดเปรี้ยวมาก
หวานนำ
ไม่เปรี้ยวมาก โอเค
ครับแต่ตามนี้เลย
อันนี้คือหวานได้ไม่โกรธกัน
หวานได้ไม่โกรธกันนะ
เป็นเบาหวานถามหาไม่หาแล้ว ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนี่ยทำยากนะ
กะไม่ถูก
มันกะไม่ถูกว่าเขาแบบ อันเนี้ยเผ็ดพอสำหรับเขาไหมอะไรเงี้ย เราก็ไม่มั่นใจ แต่ถ้าหวานนะสีน้ำตาลมันจะข้นไงในเนี้ย ม่วงอยู่ในตะกร้านั่นแหละ ตะกร้านั้นแหละเลื่อนกล่องเลื่อนกล่องมาตะกร้านี้ป่ะ มีไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอ เราโรยไข่ปูด้านบนนะคะอันนี้
นี่แล้วก็โรยหน้าด้วยไข่ปูนะครับ
ใช่ค่ะ
เออก ลัวยังไม่มี กำลังอันนี้
เมนูนี้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
นี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ อืม โรยไข่ปูนะครับน่าทานเลยนะ
สักครู่นะคะ ไข่ปูออกดีมาก
นี่ คลิป
จึ้งมากแม่นะ
จึ้งมากนะจึ้งมากแม่
ร้อยแปดสิบเนาะคนอ้วนอ่ะอย่างเงี้ย อันเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบจดจดได้เลย เขาไม่ได้จดชื่อน้องตัวเล็กๆแล้วก็คุณโบคุณโบเจนค่ะเนี่ย
แล้วก็ เมนูต่อมา คุณโบเจนนะครับนุ่นนุ่นยืนยำอยู่นี่นะ
คุณโบเจน กุ้งสดไหลบัวข้าวโพดไม่เผ็ดแยกน้ำ แยกน้ำไปนะคะกุ้งสด
ค่ะแยก
ปลาร้าไหมคะ
ปลาร้าได้ค่ะ
นี่เป็นแบบ
ก็ขนมจีนปลาทูเผ็ดน้อยแยกน้ำเหมือนกันไหม
แยกน้ำ
แยกน้ำได้
โอเค
กินพรุ่งนี้ได้ไหมอะ ถ้าขนมจีนอะ
ขนมจีนเหรอ ขนมจีนได้แต่ว่า เดี๋ยวต้องแยกเป็นส่ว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 นไปเลย
ไม่เป็นไรงั้นยำกินวันนี้กัน
กินเลยนะ อันนี้แยกได้อันนี้แยกได้
<laughs>
แต่คืออันเนี้ยต้องยำไปแล้วต้องไปแช่ฟรีซไว้ส่วนผักแช่ให้มันโดนพอประมาณค่ะ อันนี้คือจะไว้กินพรุ่งนี้ใช่ไหมถึงจะได้ใส่เป็นถุงไปให้เพราะมันจะได้แช่ง่ายถ้าใส่เป็นกระปุกมันจะแช่ยากความเย็นไม่ถึง
นี่อันนี้อันนี้เป็นแบบแยกน้ำนะครับ
จ้ะ ต้องระบุก่อนให้ชัดเจน
กินวันนี้กินพรุ่งนี้
อืม
กินมื้อพรุ่งนี้เย็นอะไร
<laughs> คือถ้ากินพรุ่งนี้คำไหนก็กินตอนไหนก็ได้แต่ขอให้ใส่ไอเนี้ยฟรีซไว้
อืม
แต่คือผักก็แช่ไว้ในช่องผักให้มันถึงความเย็นนะคะระดับความเย็น มีสิในถุงถุงเนี้ย เนี่ยอยู่ในถุงนี้ เออ ถ้าแปดสิบหกอะเนี่ยมีใหม่หมดเลยถุงเนี้ยอันนี้ก็มีเออน้อย
นี่อันนี้เป็นแบบเผ็ดน้อย
ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากเขาใช้คำว่าไม่เผ็ดมากก็คือยังเผ็ดได้
ไม่เผ็ดมาก อ่าไม่เผ็ดมากนะก็ยังเผ็ดอยู่
<laughs> ใช้คำว่าเผ็ดได้
ทุกอย่างค่ะได้ยกเว้นปลาร้าค่ะ
ได้ค่ะ ห้ามขาดห้ามขาด อืมหมึกไข่ค่ะใช้แน่นๆทุกตัวเลย
เปลี่ยนใจนะขาดนะ
<laughs> นี่เป็นแบบ
เพิ่มได้นะคะแม่ค้าไม่ว่า
แยกไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเมนูเจ๊หนึ่งก่อนก็ถ้าเกิดใครมานะหรือว่าจะจะสั่งผ่านคุณนุชนะก็นี่เลยนะครับดูเมนูแล้วก็แคปหน้าแคปหน้าจอไว้นะแบบชอบเมนูไหนนะครับนี่นะ เมนูเยอะมากนะครับนี่นะ ก็เมนูตามนี้เลยผมให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับอยากกินเมนูไหนก็นี่นะฮะสั่งทางคุณนุชได้นะครับนี่เพจ สุกัญญานินสาริกานะ นี่อันนี้จะเป็นแบบแยกน้ำแยกผักนะครับ
โอ้มีดีดมาได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ เสร็จภารกิจร้านนี้
เสร็จแล้ว
ต่อด้วยร้านนี้
ร้านนี้
<laughs>
พอร้านเนี้ยเขามีช่องแล้วไง
เออ
เออ
อ๋อ
น้อยใจ
น้อยใจ
แต่พอเบา
ก็แนะนำเองอ่ะ
เออเนี่ยเปิ้ลเดี๋ยวให้ คุณเอกดูให้
นี่ ไหลบัวนะครับอันนี้
ถ่ายด้วยนะ
เอาเลยตามสบาย
แล้วก็
นี่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ
ใช่สิ ฉันมันคนไม่สำคัญ เราเป็นแค่ตัวประกอบฉาก ช่วงเวลาเขาไม่มีคนอื่นก็อาศัยเราอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ซันก็อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ ไม่ตำยำก็แซ่บโป๊กโป๊ก
โป๊กโป๊กด้วย
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานดำขึ้นนะคะ
พอกันเลย อ่ะฉายไปให้หน่อยสิครับคุณเอก
นี่นะ
ให้ดูหน่อย นี่แหละนาชนาชาแนล
ช่วงช่วงนี้แดดแดดประจวบแรงใช่ไหม
แดดแรงมาก
อื ม
ไม่ว่าแต่เขาผมผมก็
อากาศดี
อากาศดีมากนะครับ
ดีที่ไม่เสียชีวิต
อยู่แบบแบ๊ว
อันนี้เป็นขนมจีนปลาทูหรือว่ายำปลาทูคะ
ๆยำขนมจีนค่ะ
ยำขนมจีบ
ขนมจีนปลาทูนะคะ
คนกินเยอะเนาะไหล อืม
มันใส่ได้หมดอะทุกเมนูนี่คือช่วงเนี้ยดีว่ามีไหลบัวมาช่วยนะเพราะว่าถั่วพูมันหายาก ได้มาสองวันแล้วก็หาไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่วันนั้นอยากกินแกงไตปลา
มันไม่มี
หายากมาก
หาไม่ได้ โลละร้อยค่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวแกงไตปลาแล้ว
ไม่ใช่ถูกนะโลละ
มาเกี่ยวอะไรกับถั่วพู
ก็มันของซันใส่ถั่วพู
ร้อยค่ะ
อ๋อ
ด้วยไงแกงไตปลา
โอ้อร่อยไตปลาใส่ถั่วพูอร่อยโลด
อ๋อ อ๋อผมก็งงเลยแกงไตปลาว่ามันมีถั่วพู
ไม่เคยกินนะสิ
ไม่เคย
กินแต่ของกลางๆ
แม่ก็คนใต้นะ
สวัสดีค่ะ จ้า ปลาร้าปลาร้า
นี่ปลาร้า
ไม่ลานี่โกรธ
นี่
แถมพริกให้บอกไม่เอาเอาปลาร้าแท
นี่ขนมอะไรนะขนมจีนปลาทู
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
จะขาดเขียวๆไปหน่อยเพราะตัวตัว
หกสิบห้าบาทคุณเอก
หกสิบห้า
นี้ใช่ค่ะ
อืม
โหนี่อิ่มเลยแบบจุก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 
ปลาทูตัวใหญ่ๆนะ
ปกติก็จะมีแค่ขนมจีนเนาะบางอย่างเนี่ยขนมจีนแล้วก็อะไรนะอีถั่วฝักยาว
แล้วก็โรยปลาทูให้กระยุ่มกระยุ่ม
แล้วก็ปลาทู
<laughs>
แต่อันนี้มีทั้งข้าวโพด มะเขือเทศราชิน
เขาเรียกยำปลาทูป่น
ี
ยำปลาทูป่น
อันนี้หกสิบห้าเลยของพี่เขา
<laughs> นี่ ที่อื่นที่อื่นเป็นยำปลาทูป่นใช่ไหมอันนี้ยำปลาทูต่อน
ปลาทู
<laughs> มาเป็นต่อนนะ
มาเป็นตอนนะ
<laughs> นี่คำว่าต่อนนี่เป็นภาษาอีสานนะครับเรียกชิ้นชิ้น
เดี๋ยวจดออเดอร์ไว้นะแป๊บนึง เดี๋ยวให้แคชเชียร์สาวสวยรับออเดอร์ให้ รับหมึกไข่
นี่แคชเชียร์สาวสวย
หมึกไข่ยำแซ่บ เรียกให้แบบเกรดอินหน่อยโกอินเตอร์โอเค
หมึกไข่ยำแซ่บ
ไก่ยำแซ่บ
เป็นสไตล์สไตล์อย่าเปลี่ยนถุงมือนิดนึงนะคะ
อ่านี่ครับเจ๊หนึ่งเปลี่ยนถุงมือนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ
หรือยำเพียวๆกับแซลมอนก็อร่อยลองแล้วจัดแล้ว
อืมลอง
ยำ
ค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
เพียวๆ
ใช่
มีเมนูใหม่อีกแล้วทุกคน แซลมอนเชอรี่นะคะ
เชอรี่ดอยต้องพูดให้จบ
เชอรี่
เชอรี่
เชอรี่ดอย
ดอย
ย่อย
แล้วก็มาต่อด้วยม้าโพดล้าเผ็ดกลางของใครเอ่ยพี่น้อยอยู่ไหนคะ
ม้าม้าโพดล้าเผ็ดกลาง
พี่น้อย ไม่มาแล้วเอาก๋วยเตี๋ยว เราก็ทำตัวเองไปก่อนปลาร้า
ต่อไปเป็นยำปูม้าโพด
โห
ด้วยใช่ไหม
ร้าเผ็ดกลางนะคะ
ปูปู
ปูสิคุณเอกเห็นเป็นปลาเหรอ
โหนี่ ครับ
นี่ค่ะไม่ได้ใหญ่นะ
อุ้ย
กล้ามกล้ามยาวกว่าสะพานสารวิถีอีกนะครับเนี่ย
คะ นี่เลยค่ะ
นี่
มันมันเยอะมาก
นี่กล้ามเป็นมัดเลยนะคะ เหมือนแม่เลย
ของหนูได้แล้วค่ะลูกร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สักวันจะต้องโดนทัพพีคนยำนี่แหละตี
ไม่ทัพพีไม่เบามันเบาไปลูกล่อหม้อนี่แหละ
หม้อยำนะคะ
นี่
หม้อเลยค่ะ ปูม้าโพดนะคะอันนี้หนึ่งร้อยบาทจ้า
นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
ปูม้าตัวใหญ่ๆ ปลาร้านัว
ปลาร้านัวเด้อ
ๆจ้า ถูกกว่านั้นนะอันนี้ของใครอ่ะ
ของน้องร้อยแปดสิบ
อันนี้อยู่นี่นี่ของจ่ายอยู่นี่
ของจ่าแกทำแล้วใช่ไหม
ทำแล้วเนี่ยอันนี้สองร้อย นี่เลยค่ะฉ่ำๆกับปลาร้าเลยนะคะ
นี่
อืม
แล้วก็
ปลาร้าชุ่มฉ่ำนะนี่
ขอจับนมหน่อยนะ
นมปูนะคะ ทุกคนอย่าคิดมาก
นี่เลยค่ะข้าวโพดฉ่ำๆเสียงข้าวโพดแบบชิบชิบชิบ มันกรอบหรือมันอะไรก็ไม่รู้มันเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเนี่ย
นี่ เชียบเชียบเชียบนะหั่นทีน้ำแตกทีนะข้าวโพด
น้อยใช่ไหมคะ
ฝานทีน้ำแตกที
นี่
มันคงกรอบนะคะ มันต้องเชียบเชียบนะคะ
กำลังทำเลย
แบบข้าวโพดแน่นมาก
กำลังหา
ถ้ามันเหนียวมันจะเหนียวแบบแม่
<laughs>
จ้าสองชุดของพี่เขาไข่ปลาบวกปลาแซลมอนนะคะ
นี่ เมนูต่อมา
ไข่ปลาบวกปลาแซลมอน
ไข่ปลาบวกปลาแซลมอนอืม
ให้อุปกรณ์ได้ไปนั่งทานที่โรงแรมได้นะคะขอความร่วมมือนิดนึงเดี๋ยวเขาไม่ให้แม่ค้าขายตรงนี้
เดี๋ยวไม่มีที่ขายแล้ว
<laughs> อดอดไว้ก่อนอดไว้ก่อนเนาะ
ยุ่งเลยนะคะ
เดี๋ยวพอโอกาสดีๆแล้วมันจะได้นั่งกันยาวๆ เพราะเดี๋ยวมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเดี๋ยวมันยาวนานกว่าเดิม นี่เลยค่ะไข่ปลากับแซลมอนนะคะ
นี่โอ้ย
ได้เพิ่มพริกเผ็ดได้ใช่ไหม
นึกว่า เม็ดไข่มุกตึกนี่
ไข่มุก
ไข่ปลา
ไข่ปลาอ๋อผมว่าเอ้ยไข่มุก
ไม่ใช่ไข่มุกนะคะ ปั้นบัวลอยมา
ปั้นบัวลอยไว้
อันนี้นวดใช้มันขาวอะค่ะมันบด
ไข่ไข่ปลาเรียวเซียวอ่ะของแม่หนึ่งเขาก็จะต้มแบบพิเศษ
นี่ใช้มันบด
หนึบหนึบค่ะหนึบหนึบ
นะคือแบบ คือต้มแบบหนึบๆแบบ
นี่
ใช่
เหมือนในเนี่ยไข่ต้มยางมะตูมอ่ะ
นี่
จะกินเหมือนชาไข่มุก
ไข่มุกใช่ไหมอันนี้อันนี้ใส่ไข่ด้วยไหม
จากประมาณไข่มุกอะค่ะ ใช่ค่ะ
อันเนี้ยไข่
นี่เป็นบัวลอยไข่หวาน
ของแม่สองร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบปูม้าหนึ่งทำหนึ่งร้อยให้นะคะแต่ตัวใหญ่
แซลมอน แซลมอนปลาไอไข่ปลาเรียวเซียว
อ๋อแซลมอนไข่ปลานะนึกว่าบัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวานอันนี้บัวลอยปลาร้า
บัวลอยปลาร้านะ
ใส่แซลมอนกรุบกรุบ
นี่
อร่อยตรงไหลบัวนี่แหละค่ะไหลบัวใส่อะไรก็อร่อยใช่ไหมแม่
นี่
ใช่
ใช่
พอกัดข้างในแล้วน้ำมันกระเด็นอยู่ในปากแล้ว
จะเรียกพี่ก็อืมแม่ดี
ใช่
มันเลิศอ่ะ
กว่า
น้ำแตกคาปากนะอันเนี้ย
อือหือ
บอกเลยนะ ไหลบัว
นี่ไม่ใช่ใส่ยางน้ำนะคะไหลบัว จัดจุกไปเลยนะคะนี่
เอฟ ซีบอกช่วงนี้พี่เอกเหมือนของขาดครับ
ของขาด
<laughs> ตื่นตลอดนะ
เอ๊ะไงตื่นตลอด จะดีนะจะดีนะคะ จดยังคะ จ้ะ พี่หนึ่งจะได้ไม่ข้ามคิวถามนิดนึง
นี่โอ้ย
เห็นยอดอ่อนแถมให้แม่หน่อยนี่แหละคืออร่อย
อืม
อันนี้เท่าไหร่คะแม่
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบโอ
แซลมอนห้นึ่งชิ้นก็คือ
แซลมอนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วทุกคน
แล้วก็เพิ่มไข่ปลาอีก
เพิ่ม
แล้วก็เพิ่ม
หนึ่งร้อยบ
ไข่ปลาด้วย
ไข่ปลาไปอีกร้อยหนึ่ง
าทนี่ค่ะ
แต่คือไข่ปลาร้อยหนึ่งนี่คือแบบเห็นไหมทุกคน
อืม
จัดจุกค่ะ
แบบจัดจุกจัดจุก
จัดจุกจัดแน่น
มันจะหนึบหนึบไม่แข็งค่ะแม่แล้วรับประกันความคาวไม่คาวแน่
นี่
ๆทำกับมือ
ถ้าคาวเอามาคืนนะคะทุกคน
จ้ายำให้ใหม่เลยค่ะ
ยำให้ใหม่นะ
พูดตรงนี้เลย
รับประกันความคาวนะคะ
แล้วก็ต่อด้วยนะคะ
ฮะรับประกันไม่คาว
ความคาวอ๋อรับ
เอาความ
แซลมอนหนึ่ง
ประกันไม่คาวโทษทีโทษที
โทษ ไหลบัวคุณโบสองเนาะ
รับประกันความคาว
เมื่อวานก็ดีมาก
นี่แซลมอนมาอีกแล้วโอ้โห
ข้าวเหนียวหมูจ้าห่อละยี่สิบจ้า
นี่
อ่ะเนี่ยนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
จ้าสามกล่องห่อละยี่สิบสามกล่องร้อยเอ๊ะยังไง
<laughs> ด้วยตาย
ขายสามกล่องดีกว่าเนาะสามกล่องคุ้มนะคุ้มไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ กล่องกล่องละยี่สิบสามกล่องร้อยนะ
ใช่
นี่อุดหนุนกันได้นะ
โอ้ ช่วยหน่อยสิ <laughs> ช้ามาก ต้องวางถ้าไม่โดนโดนน้ำแข็งเลยเดี๋ยวมันซีดเนื้อมันสด อันนี้ปลามาใหม่จากนอร์เวย์เลยค่ะอันเนี้ย
อันนี้เป็น
นี่มาจากนอร์เวย์เหรอ
ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์เลยนะคะทุกคน
จ้า เนี่ยของแท้บินมาจากนอร์เวย์
บินมาจากนอร์เวย์
ไม่ใช่ปลาสวายข้างวัดนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ
อ่าอ่าว
ล้าเหมือนกันนะลูกนะล้าได้ใช่ไหม เปลี่ยนหม้อก่อน
อ่าวไทยฝั่งนอร์เวย์ใช่ไหม
โคตร โคตรแล้วอะไรเนี่ยโคตรโคตรอะไรอีกอะ
เห็นบางบางเมนูเขา
โคตรอะไรอะ
<laughs> กล้องกล้องบางเมนู
อีกโคตรอะไรลูกใส่โคตรอะไร มะม่วงอืมมันเขียนม่วงจนเจ๊อ่านไม่ออกเลย <laughs> ย่อซะย่อซะเพื่อนอ่านงงเลยเผ็ดได้นะลูกนะ
อืม
ไม่ค่อยเผ็ดหรอกอันนี้กรุบกรุบ
อือหือ กรุบกรุบไปไหมอันนี้
ไม่กรุบแล้วนะแม่ อันนี้คือนั่งทานข้างตู้เย็นได้เลยอ่ะ
เปิดน้ำตลอด
ใช่
เป๊ปซี่อยู่ไหนโค้กอยู่ไหนใช่ไหม เออ จะซื้ออะไรกันอ่ะ ไหลบัว
นี่แซล แซลมอนข้าวโพดไหลบัวแล้วก็มะม่วงนะคะทุกคน
แล้วก็มะม่วงด้วยค่ะ
ครับแซลมอนข้าวโพดไหลบัวมะม่วง บักม่วงบักม่วง
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
นี่จุกๆนะครับร้อยห้าสิบบาท
แซลมอนเราก็จะให้เนื้อประมาณขีดกว่าๆค่ะเนี่ย
นี่
นี่เลยค่ะฉ่ำๆแซลมอนแดงและพริกแดงกว่าแซลมอนนะ
ครับช่ำๆ
ใช่
คะ
สีพริกโหดมาก
น้องบอกว่า
ยำโหดเหมือนโกรธใครมา
บอยันบอยันยันไหมลูกความเผ็ดไม่ยัน น้อง
นี่
นี่
บอกเออ เยอะเกินน้องกินไม่หมด
แล้วก็ จะโรยเครื่องเคียงข้างบน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเต็มกระปุกเกิน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ช้อนนะแต่ห้ามให้ตกหาดนะลูกนะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แล้วแพ็กเกจจิ้งคือแบบ นำกลับมาล้างแล้วใช้ใหม่ได้อีกนะ
ใช่ค่ะอันนี้เรารีไซเคิลได้
นี่
สามไข่ ของใครเอ่ย
สามไข่
คุณโอปอ อันนี้ของเราใช่ไหม โอปอสามไข่นะลูกปลาร้าเปล่าไม่หรอ มาพอดีเลย
สามไข่นะครับ
เผ็ดกลางนะ
เมนูสามไข่
ต่อไปเป็นยำสามไข่นะคะ
เอาไข่ไหนไข่นี้ไข่นี้สามไข่นี้หรือว่าหมึกไข่
นี่ เจอปักหลักไข่เดียวก็แย่แล้วนะ
สามไข่นี้โอเค
เมนูสามไข่
โคตรม่วงนะลูกนะ
กลิ่นพริกมันหอมแบบหอมแบบเหมือนพริกคั่วแล้วมาปั่นแห้งอ่ะ
เราอบเราอบ เราอบไงอบแห้ง
อบ
เอามาอบนะคะ
อบแห้ง
ใช่อบแห้งเอา
ค่ะ
ข้าวโพดกุ้งสุกนี้ค่ะ
หมึกไข่ยำแซ่บร้อยเดียวนะคะ
ค่ะค่ะได้
ร้อยห้าสิบ
ต้องเอาร้อยเดียว
ร้อยเขาร้อยเดียวอ่ะได้ จะกินไม่ไหวเหมือนวันนั้นใช่ไหม ไอ้ยา อย่าดื้อสิคะเปลือกข้าวโพด
นี่
มันติดมาที่ตัง จ้าเดี๋ยวด้านซ้ายมือเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
นี่เลยด้านนี้เลยครับ
แคชเชียร์พี่กำลังรับออเดอร์อยู่
เป็นข้าวโพดมะม่วงสามไข่นะทุกคน
รวมทะเลมีอะไรบ้างต้องระบุค่ะดูตรงเมนูสดสุกมันมีสดสุกไงหนูรวมไม่ได้ทั้งหมดไงมันมีทั้งสดทั้งสุกมีไข่ปลาไข่ปู
นี่
ถ้าใส่หมดนั่นห้าร้อยหกร้อย
เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าจะจุก
เดี๋ยวหมดนะเดี๋ยวคิดตังมาลูกค้าตกใจต้องบอกตกลงกันก่อน
จริงไหม
ใส่หมดเดี๋ยวแม่ค้ารวย
นี่
ด้วยค่ะ
ไข่แรกไข่เรียวเซียวนะคะ
อันนี้ช้อนตักน้ำซุปนะคะไม่ได้ช้อนโต๊ะทานข้าวนะ
นี่ ไข่ แมงดา
เห็นไหมน
ค่ะ
ี่ แล้วก็นี่ก็ไข่ปูนะคะทุกคนตามด้วยไข่ปู
โคตรกุ้งสุกนะแปดสิบปูม้าหนึ่งร้อยสองร้อยแปดสิบบาท
นี่ตักใส่ไปอีกคุณเอกดู
อือหือนี่นะครับ
อ่ามันต้องให้ได้ตามสเต็ปไงเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าขาดทุน
ให้ได้ตามสเต็ป
สองร้อยห้าสิบคุณเอกราคา
ใช่
สองร้อย
นี้
ค่ะนี่
ห้าสิบนะครับ
นี่ทุกคน
อือหือ
จัดสุกจัดเบาจัดเข้าไป
จุกมากสองร้อยห้าสิบค่ะทุกคน
นี่นะครับ
ดูมาหลายวันแล้วน้ำลายไหล
<laughs> อ่า
ผมบอกน้ำลายไหลมาหลายวันแล้ว
อ่า โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ยำกุ้งสด ยำกุ้งสดไข่แดง